สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ พี่น้อง กับวันนี้ชุดประจำเผ่าของผมนะฮะ ชุดประจำเผ่า พี่น้องกะเหรี่ยงแดงนะฮะจะเป็นประมาณนี้นะเสื้อ โอเควันนี้เราก็มาอยู่ในภัยพิบัติที่พระเจ้าได้ทรงใช้โมเสสไปกระทำในแผ่นดินอียิปต์นะฮะ ประการที่5นะฮะ ในภัยพิบัติประการที่5เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะเราจะไปดูด้วยกันนะฮะ ในภัยพิบัติประการที่5เกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า ไปหาฟาโรห์บอกว่าพระเจ้าของคนฮีบรูตรัสดังนี้ว่าจงปล่อยให้ประชากรของเราไป เพื่อเขาจะได้ไปนมัสการเราถ้าท่าน ไม่ยอมปล่อยให้ ไป ยังนวลเหนียวเขาไว้ หัตถ์ของพระเจ้าจะกระทำให้ฝูงสัตว์ในทุ่งนาฝูงม้า ฝูงลาฝูงอูฐฝูงโค ฝูงแพะแกะ เป็นโรคระบาดร้ายแรงขึ้น แต่พระองค์จะทรงกระทำให้ ฝูงสัตว์ของคนอิสราเอลต่างจากฝูง สัตว์ของชาวอียิปต์ สัตว์ของคนอิสราเอลจะไม่ตาย พระเจ้าทรงกำหนดไว้ว่าพรุ่งนี้พระเจ้าจะทรงกระทำสิ่งนี้ในแผ่นดิน รุ่งขึ้นพระเจ้าก็ทรงกระทำตามที่ พระวาจา ฝูงสัตว์ของชาวอียิปต์ตายหมดนะ แต่สัตว์ของ ชนชาติอิสราเอลไม่ตายสักตัวเดียว ฟาโรห์ทรงใช้คนไปดูและประจักษ์ว่า สัตว์ของคนอิสราเอลไม่ตายสักตัวเดียว แต่ พระทัยของฟาโรห์ยังแข็งกระด้างไม่ยอมปล่อยให้ประชากรไป ประชากรที่นี่ก็หมายถึงประชากรคนอิสราเอลนะฮะ ที่พระเจ้าเนี่ยต้องการให้คนอิสราเอลเนี่ยไป นมัสการพระเจ้า เพื่อไปทางการ นมัสการสัตวบูชานะ ไปถวายนะ ประกอบพิธีนะฮะสมัยก่อนนะ แต่ เมื่อโมเสสไปบอกให้ฟาโรห์เนี่ยฟาโรห์ก็ ไม่ยอมนะไม่ยอมปล่อยให้คนอิสราเอลไปจากอาณาจักรของตนนะอีกษัตริย์ฟาโรห์เนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาต้องใช้คนอิสราเอลพวกนี้ทำงานไงพี่น้อง ถ้าเขาปล่อยไปอ่ะแล้วก็ใครจะมาทำงานในบ้านเมืองเขาใช่ไหมเพราะทุกวันนี้ ที่เขาสร้าง อะไร ตึกนะฮะทำไร่ทำนานะฮะ ก็ได้แรงจากคนอิสราเอลนี่แหละอยู่ๆเขาจะปล่อยคนอิสราเอลไปเพื่อเสียการเสียงาน มันก็ไม่ยอม เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยบอกกับฟาโรห์ว่าถ้าเจ้าไม่ปล่อยนะพรุ่งนี้เนี่ย พระเจ้ากระทำนะฮะ ภัยพิบัติที่ร้ายแรงกับสัตว์เลี้ยงนะฮะของคนอียิปต์ นะฮะ พวกม้า ลาอูฐโคนะแพะแกะ จะเป็นโรคแล้วก็จะตาย นะ นี่คือสิ่งที่ พระเจ้าได้บอกกับ กษัตริย์ฟาโรห์ผ่านทางโมเสส แต่ปรากฏว่าพี่น้อง เป็นยังไง กษัตริย์ฟาโรห์มายอมไหมไม่ยอมพี่น้องไม่ยอมไม่ยอมปล่อยเพราะอย่างนั้น เพราะกษัตริย์ฟาโรห์ไม่ยอมปล่อยก็เลยเป็นไง วันรุ่งขึ้นนะที่นี่บอกว่ารุ่งขึ้นพระเจ้าได้ทรงกระทำตามที่พระวาจา ฝูงสัตว์ของชาวอียิปต์ตายหมดเลยพี่น้อง สัตว์เลี้ยงของชาวอียิปต์ตายหมดเลยทีนี้ เมื่อสัตว์เลี้ยงของคนในชาติตัวเองตายแล้วยังสงสัยนะฟาโรห์เนี่ยยังสงสัยว่า เอ๊ะแล้ว ของคน อิสราเอลเป็นยังไงลองไปดูสินะฮะ ก็ให้คนไปดูนะ ฟาโรห์ส่งใช้คนไปดูและประจักษ์ว่านะ สัตว์ของคนอิสราเอลไม่ตายแม้แต่สักตัวเดียว พี่น้องลองคิดดูนะฮะ ถ้ามันเป็นภัยพิบัติธรรมชาติโรคที่มาตามธรรมชาติใช่ไหม ถ้าท่านที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็ต้องมีตายบ้างใช่ไหม ตายบ้างนะ พี่น้องลองคิดดู แต่ปรากฏว่า ในเมืองโกเซนที่คนอิสราเอลอยู่เนี่ยแผ่นดินอียิปต์เนี่ย สัตว์เลี้ยงของพวกเขาไม่ตายแม้แต่ตัวเดียวนะพี่น้อง แต่คนอียิปต์เนี่ยตายหมดเลย พี่น้องลองคิดดู ถ้ามันเป็นภัยพิบัติจากธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนใช่ไหมพี่น้อง ถ้ามันเป็นโรคระบาดเนี่ยมันจะต้องตายนะฮะ ต้องตายอย่างคนอียิปต์คนอิสราเอลนะฮะหรือจะเป็นของ คนที่อยู่คานาอันนะฮะอยู่แถวๆอียิปต์สมัยก่อน มันต้องตายที่ทำไมแต่ทำไมมันไม่ตาย เพราะว่าอันนี้คือไม่ใช่ภัยธรรมชาติแต่มันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงสำแดงให้ กษัตริย์ ฟาโรห์เนี่ยรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการให้คนอิสราเอลเนี่ยออกจากแผ่นดินอียิปต์จริงๆ แล้วก็ไปนมัสการพระเจ้าจริงๆนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ พระเจ้าต้องการ อย่างแท้จริงจาก ครั้งนี้จากภัยพิบัติ10ประการนี้ที่พระเจ้าจะกระทำต่อหน้า กษัตริย์ฟาโรห์เนี่ย พี่น้องเป็นยังไงครับจากที่มาฟังเรื่องของ การที่ผมได้เล่าเนี่ย พี่น้องจับใจความได้มากน้อยขนาดไหนครับ เป็นยังไงเราได้เห็นอะไรบ้างจากที่ผมเล่ามา สิ่งแรกที่เราได้เห็นที่นี่ก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ พูดแล้วทำแล้วก็ทำได้พี่น้อง เมื่อพระเจ้าบอกว่า พระองค์ทรง จัดทางให้ สัตว์เลี้ยงของคนอียิปต์ตายหมดมันก็ตายหมดนะ และพระเจ้าทรงบอกแล้วว่าพระเจ้าเนี่ยจะให้โมเสสเนี่ยไปทำภัย พิบัติทำหมายสำคัญถึง10ประการ และในที่สุดกษัตริย์ฟาโรห์มันจะยอมเอง อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ด้วยแล้วก็พี่น้องเราติดตามแล้วก็เราดูต่อไปตอนต่อไปนะ เมื่อครบภัยพิบัติ10ประการแล้ว กษัตริย์ฟาโรห์ก็ใจนะ ไม่เรียกว่าไม่ใช่ว่ายอมนะใจละลายต้องปล่อยไปพี่น้อง ต้องปล่อยคนไทยไปเพราะว่าอะไร มาสู้มาได้แล้วจริงๆอ่ะเอาไม่อยู่แล้วจริงๆอ่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะฮะ ช่วยกดนะกดไลค์กดติดตามนะฮะกด Subscribe แล้วก็ เราติดตามตอนต่อไปนะฮะในประการที่6ในสัปดาห์หน้าเกี่ยวกับภัยพิบัติจาก ฝีนะฮะที่พระเจ้าจะทรงใช้ให้โมเสสไปกระทำต่อหน้ากษัตริย์ฟาโรห์อีก สัปดาห์หนึ่งนะฮะ โอเคเราก็ ใช้เวลานะฮะมามากพอสมควรแล้วนะหวังว่า จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ได้เข้ามาชมนะฮะ แล้วก็ผมอยากจะเชิญชวนนะฮะอยากจะขอให้พี่น้องได้กดไลค์กดแชร์ให้กับผมเนาะ นะแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่ ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าที่ผมได้เล่าพระเจ้าองค์นี้ที่ทรงใช้โมเสสไปทางภัยพิบัติถึง10ประการอย่างอัศจรรย์เนี่ย เราจะรู้จักได้ยังไงว่าพระเจ้าองค์นี้อยู่ที่ไหนนะฮะ ผมอยากจะเชิญชวนนะฮะให้เราไปศึกษาดูได้จาก หนังสือเล่มนี้นะครับผมพี่น้อง ไม่รู้พี่น้องเห็นกันชัดไหมนะฮะ พระคิธรรมคัมภีร์นะฮะฉบับ1971อันนี้ฉบับ1971นี่ค่อนข้างจะเป็น สำเนียงแบบไทยๆมากนะพี่น้องแม้แต่ตัวเลขก็ เป็นเลขไทยหมดเลยนะข้างในเนี่ย โอเคพี่น้อง เราไปศึกษาดูกันได้นะฮะเรื่องของพระเจ้าเป็นเรื่องของ สิ่งที่เราต้องใส่ใจนะพี่น้องเพราะพระเจ้าที่ผมได้เล่าให้เราฟังเนี่ย เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ลึกลับมากพี่น้องถ้าเราศึกษาดูในหนังสือเล่มเนี้ย พระเจ้าทรงสำแดงตัวของพระองค์เองให้กับเราอย่างมากมาย มีมากมายพี่น้องไม่ใช่แค่10ประการหรือว่า20ประการ30ประการ50ประการมันมีเป็น ร้อยร้อยและร้อยพัน หมื่นหมื่นเรื่องนะพี่น้อง นะฮะ ก็หวังว่า พี่น้องจะนะฮะ เกิด การดลใจนะจากพระเจ้าก็สุดท้ายนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนเราจะมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ก็ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกท่านครับผมสวัสดีครับ